ขบวนการซูเปอร์โนวาแฟลชแมน
超新星フラッシュマン。
supersentaiseries ลำดับที่ สิบ เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนมีมนุษย์ต่างดาวได้ลักพาตัวเด็ก ห้า คนจาก ห้า ครอบครัว และได้ลบความทรงจำเกี่ยวกับพ่อแม่จากเด็กเหล่านั้น แต่โชคดีที่ชาวดาวแฟลชได้ช่วยเหลือเด็กทั้ง ห้า คนจากมนุษย์ต่างดาวที่ลักพาตัว แต่เนื่องจากชาวดาวแฟลชไม่รู้ว่าใครคือพ่อแม่ที่แท้จริง จึงได้ทำการส่งเด็ก ห้า คนไปฝึกยังดาวต่างๆของระบบดาวแฟลชหลังจากนั้น ยี่สิบ ปีเมื่อเด็กทั้ง ห้า คนล่วงรู้ว่าเหล่าร้ายจะโจมตีโลก ทั้ง ห้า คนจึงหนีจากดาวแฟลชและกลับมายังโลกและกลายเป็นแฟลชแมนประกอบไปด้วย จิน เรดแฟลช อาศัยอยู่บนดาวแฟลชมีความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเครื่องจักร เป็นหัวหน้าแฟลชแมนและเนื่องจากเขามีอายุมากที่สุดในทีม เขาจึงเปรียบเสมือนพี่ชายอีกด้วย
レッドフラッシュ。
ได กรีนแฟลช ผู้ได้รับฝึกฝนบนกรีนสตาร์ ทำให้เขาเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในทีม
グリーンフラッシュ。
บุญ บลูแฟลช ผู้ได้รับการฝึกฝนบนบลูสตาร์ ทำให้เขามีความเร็วและความคล่องตัวในทะเลทราย
ブルーフラッシュ。
ซาร่า เยลโล่แฟลช ผู้ที่ถูกฝึกฝนบนดาวน้ำแข็งเยลโล่สตาร์ มีความคิดที่เฉียบคม สามารถวิเคราะห์การโจมตีและกลยุทธ์ของตัวร้ายได้
イエローフラッシュ。
ลู พิงค์แฟลช ผู้ที่อาศัยอยู่บนดาวแรงโน้มถ่วงสูงพิงค์สตาร์ ทำให้เธอมีพละกำลังมหาศาล สามารถลอยตัวได้
ピンクフラッシュ。
แฟลชแมนได้ต่อสู้กับจักรวรรดิสแมส จักรวรรดิที่มีเป้าหมายยึดครองดาวต่างๆ และใช้สิ่งมีชีวิตนั้นเป็นเครื่องมือทดลอง เพื่อเป้าหมายในการทำให้ผู้นำเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล แฟลชแมนมีหุ่นยนต์ชื่อว่าแฟลชคิง รวมร่างจากยานสามลำ
スーパーコズモフラッシュ。
โดยปกติแล้วยานทั้งสามลำของแฟลชคิงจะถูกเก็บอยู่ในยานสตาร์คอนดอร์ฐานทัพบินได้ของแฟลชแมน แฟลชแมนฉายในประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ รวมความยาวทั้งสิ้น ห้าสิบ ตอน